อ้าว
อ้าว
<laughs>
ทำไมเมื่อกี้ไม่ใช่คนนี้วะ
สวัสดีครับย่า
เดี๋ยวตบปากฉีกเลย
อ๋อไปกับหลานเหรอ
เนี่ย
กายภาพบำบัดใช่ป่ะ อุ๊ย โอ้โห แก่มือหนักว่ะ
ไม่เอาไม่เล่น ไม่เล่นด้วยหรอก
<laughs> ทำไมไม่เล่น
กลัว
ทำไม มองอะไร มองทำไมอ๋อแสดงว่าไม่เคยเห็นคนสวยเลยสิ
โอ้โห
นี่แสดงว่าบ้านต้องอยู่หลังเขาแน่ๆเลยเชียว
ใช่ค่ะคุณหนูค่ะ
สวยจริงๆ
มีใครพบปะจะเจอฮะคนประเภทนี้นะเขาเรียกว่าคนที่ไร้การศึกษา
ใช่ค่ะคุณหนู
โอ้ยต่ำกระจอกงอกง่อย
จริงค่ะคุณหนู
เขาไม่มีปูดาย่างสอนละสิพอเจอปุ๊บก็จ้องปั๊บเลยอ๋อ สงสัยแถวบ้านเนี่ยเขาจะเป็นมีแต่คนหลังเขาชาวเขาชาวดอยทั้งนั้นก็คงจะไม่ได้
ใช่ค่ะ
นี่
เรียนหนังสือก็คงไม่รู้ไม่ได้เมืองเนี่ยนะเขามีความเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนแล้วมีแต่คนสวยๆไฮโซ
หยุดฟังผมสักคำได้ไหม ไม่ค่อยหยุด
คนกระจอกงอกง่อยไม่มีหรอกจะบอกให้นะ
เออ
จริงค่ะคุณหนู
แถวบ้านฉันนะม
ฟังผีม
แต่ไฮโซก็รู้ทั้งนั้น
คือว่าผมเนี่ย
บอกซะด้วยนะถ้าหากว่าจะมาขอ
เอ้า
อ่ะกูให้ยืม
ผมจะตีค่าตัวรถแน่เลย
ไม่ลดหรอก
รู้ได้ไง
กูเบิกล่วงหน้ามาแล้ว
เดี๋ยวขอเวลานิดครับ นิมนต์
โอ้โห
หลวงพ่อนะครับชักผ้าป่าก่อนหรือนั่งก่อน
มาพร้อมกันเลย
เดี๋ยวพี่น้องที่ร่วมทำบุญก็พนมมือครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ครับเรามอบให้กับทางวัดครับพี่น้อง ครอบครัวพ่อพี่สอนราม
แหม วันเกิดใคร วันเกิดใคร
สวดล่วงหน้าไว้ก่อนเลยเหรอ
เกิดมานานแล้วอย่าปากดีนะพ่อมึงพ้นหรือเปล่าปีใหม่เนี่ย
ไม่เป็นไรกูเปลี่ยนฐานให้ใหม่
พ้น
เป็นไงล่ะปากไม่ดีคนนึงโดนอีกคนด้วยเลย
แล้ววะ
เออ คนสวยครับ
อย่างนี้พอฟังได้
เดิน
คนสวย
ไม่ต้องชมไม่ต้องชม
สวย สวยมากสวยเหมือนยายเราอะ
คุณเดินมากันสองคนทำเปรียบๆแบบนี้ไม่กลัวหรือไงครับ
ทำไมฉันต้องกลัว
ไม่กลัวโดนข่มขืนโดนปลุกปล้ำบ้างหรือเปล่า
ไม่ตายแล้วขำเหลือเกิน
ใช่ค่ะคุณหนู
ดูสิบอกไม่กลัวโดนข่มขืนเหรอ
ค่ะคุณหนู
นี่จะบอกให้นะกระจอกมากเลยนี่แสดงว่ามาจากหลังเขาแน่ๆเลย
ครับอยู่หลังเขาครับ
แถวย่านบ้านนี้สองครองยันบางประกง
โอ้โห
มีใครบ้างไม่รู้จัก รู้ไว้ซะด้วยเนี่ยมาจากหลังเขา
นี่ คุณเนี่ยถ้าผมบอกชื่อไปแล้วนะรับรองเลย
ทำไม
คุณสองคนต้องหนีวิ่งกลับบ้านไม่ทันแน่ อยากรู้ไหมเป็นใคร
มึงเป็นผู้ร้ายเหรอ
และใหญ่ขนาดไหนล่ะ
ผมใหญ่สองคองก็รู้จักผมใหญ่เนี่ยผมนี่ยิ่งกว่าสองคองอีก
โอ้โห
นี่เดี๋ยวบอกให้ผมเนี่ยในนามของคุณโจรกฤษณะ นี่ใหญ่ที่สุด
ตายแล้ว
ชื่อน่ารักเชียว
ตายแล้ว
ค่ะคุณหนู
อยากจะหัวเราะเป็นภาษาสเปนแต่เสียใจหัวเราะไม่เป็น คนเขาตายตั้งเยอะตั้งแยะไม่เชื่อ
ใช่ไหมคะ
ชื่อคุณโจรขยะ
เฮ้ย
สงสัยจะเป็นขยะเปียกซะด้วย
เห็นไหมเนี่ย นี่ผมว่า คุณโจรกฤษณะ
คุณโจรกระทะเหรอ
เรายังว่าแล้วคนแก่หูตึง หูไม่ค่อยดี
เวนปากดีนะ
หรือว่า
นี่
ไอ้ที่ยันยอน มึงจะดูทำไมล่ะเขาก็ดูที่ตึงๆทั้งนั้น
เนี่ย
ยังมีอีกเหรอ
มีก็ตึงไง
อะไรอะ
วันนี้มันปากดี
ก็หูแหละ
นี่ ผมบอกชื่อไปแล้วอยากรู้จักชื่อคนสวยชื่ออะไร
เสียใจ I am sorry the impossible ไม่ฟินนะ
จำรูปมาน่ะ
ไม่ฟินนะ
ยังไม่สาวมาพูดเรื่องอะไร
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ยังไม่มีผัวจะมีลูกได้ยังไง
ชื่ออะไรครับอยากรู้ชื่อครับบอกได้ไหม
เอ๊ะ ก็บอกไม่บอกอ่ะ
นิดนึงนะนิดนึงนิดนึง
ไม่มีอารมณ์ เอ๊ะไอ้นี่เราหรือ
ขออภัยอายุเท่าไรบอก
เดี๋ยวตบปากฉีกเลย
ถามอะไรเขาเนี่ย
เพลงก็ถามชื่ออะไรบอกที
ชื่อไม่บอกอ่ะ
เสือกถามอายุ ไปถามทำไมเรา
เออ
ไปอำเภอมาเมื่อวานเอง
อ๋อไปทำบัตรประชาชน ไปทำบัตรอะไรอ่ะ
ไปทำบัตร30
โอ้ต้องใช้ด้วยรุ่นนี้
นี่สองคนกูรวมกันก็ร้อยแล้ว
ไม่ยอมบอกเหรอ
ก็บอกไม่บอกไง ไม่
แหม น่ารักที
หยิกกันด้วย
ขออภัยชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักสักที ถามชื่อฉันทำไม
ก็อยากรู้ถามพูดนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้
ไม่ได้
เพราะใจฉันรักนักนะ
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
บอกก่อนสักคำถามชื่อและผมตอบมา
ฉันไม่รู้ เราสิ
พ่อคนสวย พูดจาไม่เพราะเลยเธอ โอ้โอ้ โอ้ละเด้อน้องเอ๋ย
ลาลา
ออกหน่อย
ลาลา ฉันไม่ใช่
แม้มันจะเจอผู้หญิงเอง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงแก่ถ้ามาแบ่งกับฉัน
เอ๊ะ
ไหม
ก็ถามดูอยากรู้จัก
ฉันไม่ให้ใจ
ฉันไม่ใช่เป็นเสือที่ไหนเพียงถามละวันคุยกัน
ขอให้ไม่ได้เธอไม่ได้บอกให้เธอ ว่าชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดรู้ชื่อฉัน
อะไร
น้องบิ๊กนะจ๊ะรู้ไหม
ช่วย ไม่บอกฉันอยากจะ
บ้าน บ้านความยังไงเลย
น้องนิดนะ ดังก็ปักปักจับ
ครับ
เนี่ย
ตะล่อนจะตาย
โอ้โห อันนี้ผิดแล้วผิดแล้ว
น้องบิ๊กอะ
โอ้โห โอ้โหละเนอป้าเอ้ยโอ้โห
แล้วยังไงเนี่ย
ลาลาลา ไม่ใช่น้องเธอ
แม่มาเจอคนแก่ปาก
ไม่ใช่ผู้หญิงเอ๋ จะทำทำไมอ่ะ
ก็ถามดูอยากรู้จัก
ชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เป็นเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกันนะ
ขออภัยไม่ใช่นายพ่อจะบอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
นิดเดียว โอ้ ไม่เป็นไรที่เธอนั้นไม่สำคัญโปรดรู้ชื่อฉัน มนรักอเนกลาภรู้ไหม
โอ้ย
แหม
รู้จักเปล่า
เล่นผู้ปกครองฉันเหรอไอ้
เฮ้ย
เอามึงเยอะ
เอาแล้วครับ
โอ้โห
จะตบด้วย
รู้จักเว้ย
ตบหน้าจะยอมได้ไง
ตบหน้า
วันรักรู้จักเว้ย
ตบแล้วเช็ดตบแล้วเช็ด
รู้ใครบุรักใคร
วันรักเด็กกูเว้ย
โอ้ยรุ่นนี้ยังใช้เด็กอยู่นะเนี่ย
ต้องใช้อะไรอ่ะ
ไม่เล่น
ตบหน้าฉันเหรอมาดิ อยู่บ้านไม่ค่อยโดนล่ะ เอาซะมั่ง
ไหวไหมคะคุณหนู
แอบทำเป็นงวยงกไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวไหมคะ ไหวไหม
สักหน่อยสักหน่อย
ขอเวลาสักครู่
ก็อยู่บ้านก็เป็นอย่างนี้เขาถึงไม่ค่อยเข้าหา
ทำ แบบนี้ นึกอยากจะเข้าไปฟันหน้าไอ้คนข้างฉากที่จังเลย
ไม่สนใจโน้มแล้ว
อย่าเล่นอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวป้าเขาหัวใจวายตาย
เฮ้ย
แม่ดูถูกมากเกินไปนะไอ้เบล แน่
เฮ้ย รุ่นนี้มีสโลว์ด้วยวะ
ครับ
อย่าทำอะไรฉันอ่ะ โอ้โห เฮ้ย จะล้มจะล้ม โอ้โห โอ้หนีเหรอ
เออ
เหมือนหนังเรื่องอะไรวะ
เออ
นี่ มาดิ สองทีเข้าไปแล้ว ไม่อยู่ให้มันรู้ไป
ยังไงดีคะยังไงดีคะคุณหนูยังไงดี
จะโกรธมันดีหรือจะชอบมันดีวะ ฮะ
ตัดสินใจเอาเลยค่ะคุณหนูแล้วแต่
ดูจมูกไปเนี่ย
อร่อยหรือไม่อร่อยก็คิดเอา
มีหนังยุ่ยติดจมูกเปล่า
มีอยู่ที่เดิม
เอามี
ไอเด็กเปรต
หน้าหนาวด้วยทำไร อยู่ไม่ได้แล้วมา นี่
เอาแล้ว
เอางี้กว่า
เอา
กูว่าใช้รถเคนยกดีกว่า
เฮ้ยมึงเชื่อใจกูเปล่า
ฮะ
เอาใหม่ขออีกรอบกูว่าไม่ใจกูไหว
ไอ้นี่มันนะ
มา ตุ๊ด
นี่นะ ลวกไปนะเป็นอัมพาตเลยนะมึง
ปิ๊กปิ๊ก แป๊บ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 นึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้บิ๊ก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้บิ๊กมึงอย่าปล่อยกูนะ
ทำไม
อะไร
เดี๋ยวพี่อำถามหา
โอ้ย นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่
ดูอะไรน่ะ
เล่นไพ่บ่อยไงตะตุ่มด้าน ออกแล้ว ไม่ค่อยพักค่อยผ่อน
ลงเลย
ตาย
อ่ะไปเดินเอง
มันรักแท้นะมึงนะ
น่ะอุ้มอย่างเงี้ยระวังระวังจะเป็นเหมือนพ่อ
ทำไมอ่ะ
ทุกวันเนี้ยพ่ออุ้มนางเอกมากไงเดินอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูมา
โชคดี
เอาถังแก๊สไปเก็บ
เอาแล้วเหลือคู่นี้ครับชนะคู่นี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องมาเสียท่าขุนโจรใช่ไหมครับตอนนี้
หมดเลย
โอ้ ไอ้นี่เดินมีเข็มขัดจะไม่ไหวเลย นี่ครับ
คำเดียวเลยนะ หนักมาก
ทำไมอุ้มไง นี่ครับ
นี่ต่อไปเธอนี่กวนเข้าทิพย์ไม่ได้แล้วนะ เสียบริษัท
ต้องพูดดีหรอก
นี่ครับ
อันนั้น
ทำเขาอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ทำหนูมาลีได้ยังไงเนี่ย
โอ้โห อันนี้เดี๋ยว
นี่ครับคู่
ลูกน้องเธอเนี่ยหายไปชั่วโมงแล้วนะ
ดวงแก้วกับน้องบิ๊กทำไงก็ดูดี
มานี่ก่อนมานี่ก่อนนะ
แต่ไอ้คู่นี้สิครับ ถ้าผมว่าเป็นหนมครกก็แดกไม่ลง
เฮ้ย
เละ
เฮ้ย
คนเดินหน้า
คุณยศ
นี่สบายครับเห็นไหมไอ้คนเดินหลังครับนี่โอ้โหเสื้อแทบจะถือไม่ไหวเลย
ไหนมึงเดินเหมือนพ่อเลยวะ มึงเดินเหมือนพ่อที่บ้านเลย
นี่คนแรกก็กระปี้กระเป๋าเลยคนหลังเนี่ย ไหวนะครับ
สุดยอดอ่ะสุดยอด
โอ้โห ทำเป็นเรื่องจริงเว้ย
ไข่ปั้มไข่เว้ย
อร่อยดีขอกิน
โอ้โห
โอ้ เฮ้ยมึงผู้ชายเลยเฮ้ย ไม่ไว้ลายเสือเลยนี่
ยังไงเนี่ย
ไปทำอะไรมันอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรมัน
กูพูดได้ไหม
<laughs> ไม่ต้องก็ไม่ต้องพูด
ฮะ
นี่
โอ้โห
เฮ้ย
มานั่งพักก่อน ทำไมวะเป็นผู้ชาย เดี๋ยวได้กลับใจเย็นก่อน
อยู่กับแม่ไงลูก
ไปไหน
เอามึงไม่เลือกรุ่นเลยเนี่ย
พ่อมึงก็ใช่มึงก็ใช่ไง
พี่ขอโทษนะ กับสิ่งที่พี่ทำไปวันนี้ แต่พี่บอกตรงๆนะว่าพี่รักปาหนันจริงๆ และพี่ขอสัญญาว่าพี่จะรักปาหนันคนเดียว
จริงป่ะ
นะ จริงๆ
หอมเขาตั้งหลายฟอสเนี่ย ไปบอกให้พ่อมาขอเขาเลยนะ
เดี๋ยวไปขอแน่แต่ว่าคืนนี้พี่อยากนอนอยู่กับปาหนันน่ะนะนอนอยู่กับพี่เช้าค่อยกลับบ้านได้หรือเปล่า
ก็ได้
อย่าหนีไปไหนนะ
เขาสัญญาต่อไปนี้นะไม่ปากจัดแล้วล่ะ
ดีมาก
เข็ดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนอนตรงนี้ก็แล้วกันนะ
สมมติว่ายามนี้เป็นยามวิกาลตะวันตกดินไปแล้ว ความมืดเข้ามาปกคลุม ขุนโจรกฤษณะนั้นเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางก็ไม่ได้